ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาวทาสแมวทุกคนนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสือน้อยสองห้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆตอนนี้นะครับที่กำลังมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับแมวเบื่ออาหาร แมวไม่ค่อยกินอาหารบ้างนะครับ ก็วันนี้ผมมีสินค้าบางอย่างนะครับ จะมาให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ มันคือ นี่ครับ น้ำเกรวี่ครับผมยี่ห้อ Cataholic นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำเกรวี่นะครับ ใช้สำหรับราดบนอาหารแมวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเปียกหรือว่าอาหารเม็ดนะครับ ก็สามารถราดได้ทั้งหมดนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับให้กับอาหารนะครับสำหรับแมวที่กำลังเบื่ออาหารหรือว่าไม่ค่อยรับประทานอาหารนะครับ ก็นี่ครับ ซองประมาณนี้นะครับ อันนี้วันนี้ผมซื้อมา นี่ครับผมก็จะนำมาทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผลตอบรับจากแมวจะได้รับกลับมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตัวนี้ต้องใช้ราดกับอาหารนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะครับว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงนะครับ ผมโอเคนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะราดน้ำเกรวี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ซองนี้นะครับราดลงไป ในอาหารเปียก ของสูตรแมวนี้นะครับ เป็นอาหารลูกแมวนะครับ อายุ 2-12 เดือนรสปลาทูนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองราดน้ำเกรวี่เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องฉีกตัวนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีน้ำอยู่บ้างแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองฉีกตัวนี้นะครับ แล้วก็เทลงไปในอาหารเปียกดูนะครับ โอเคครับ ผมจะราดลงไปแล้วนะครับ นะครับ ก็จะมีเนื้ออยู่ด้วยนะครับ เป็นทูน่ากับปลาแซลมอนนะครับ เยิ้มเลยครับ โอ้โห ได้ยินเสียงเด็กร้องด้วย กินน้ำมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับน้ำเกรวี่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มันจะมีเนื้ออยู่ข้างในเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็นปลาทูน่าครับ ส่วนตัวนี้เป็นทูน่าและแซลมอนนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็สังเกตนะครับ ตอนนี้แมวก็จะเลียน้ำเกรวี่ก็แห้งไปหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าแมวใครนะครับที่กำลังเบื่ออาหารหรือว่าไม่กินอาหารที่เราให้นะครับ ลองซื้อน้ำเกรวี่มาราดรวมกับอาหารที่เราให้ดูนะครับ ช่วยเพิ่มรสชาติให้กับอาหารก็ทำให้แมวกินน้ำมากขึ้นด้วยครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจาก Shopee ครับผมราคาประมาณ 10 บาทนะครับ ก็ช่วงโปรก็มีจัดบ้างครับ มี2รสนะครับ สังเกตว่าน้ำจะแห้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ แต่ว่ามันยังกินไม่หมดครับสงสัยไม่ค่อยหิวนะครับ สรุปนะครับเพื่อนๆครับ ก็สำหรับน้ำเกรวี่นะครับนี่ครับ ก็เหมาะกับแมวที่ไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้แมวกินอาหารเพิ่มมากขึ้นนะครับ ยังไงลองใช้น้ำเกรวี่ตัวนี้นะครับ ใช้ราดดูนะครับว่ามันจะได้ผลขนาดไหนนะครับสำหรับน้ำเกรวี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ให้เพื่อนๆได้ลองนำไปใช้ดูนะครับ ก็ไม่ต้องให้บ่อยก็ได้ ถ้าแมวเรากินอาหารปกติก็ไม่ต้องราดก็ได้นะครับ ไม่ใช่อะไรครับมันเปลืองครับผม
เปลืองเอา
ก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับ ก็ยังไงผมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องเสือน้อยจุดสองห้อย ก็สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ